นะครับ ตัวแรกปลานิล กินไส้เดือน นะ ครับ ไส้เดือนนะครับ เป็น ตัวแรกนะครับ เราเพิ่งมาถึงตอนบ่ายสองโมงนะ มีเวลาตกประมาณสองชั่วโมงกับสามชั่วโมงนะ เนี่ยเป็นสภาพหมายนะครับ นะ ก็เดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะ ได้สักกี่ตัวนะครับ สำหรับ หมายนี้นะครับ เป็นหมายเป็นบ่อร้างนะครับ เป็นบ่อร้าง มาเจอโดยบังเอิญนะ ก็มีพวกน้าๆมาตก อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเข้ามา เอ่อ เป็นวันธรรมดานะ เลยไม่มีคนนะครับ นะฮะ จะเป็นพวกปลานิลนะ ปลานิลปลาตะเพียน หมอตะกรับอะไรพวกนี้นะครับ ที่จริงแล้วเมื่อสองวันก่อนมาตกครั้งหนึ่งแล้วนะ วันนั้นมาได้ไปพอสมควรนะครับ แต่วันนั้นกล้อง เอ่อ แบตมันมีปัญหานะครับ อยู่ดีๆมันก็น็อกซะอย่างนั้นนะ เลยไม่ได้ถ่ายนะ วันนี้ก็เลยมาแก้ตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินดีไหมอย่างวันนั้นไหมนะ ก็ตกเป็นตะกร้อหน้าดินสามคันนะ ที่ทิ้งเอาไว้นะครับ เราก็มานั่งตกหลิวเล่นๆนะครับ ใช้เหยื่อขนมปังแล้วก็ เอ่อ ไส้เดือนนะครับ แล้วก็อ่อยโดย เป็นเหยื่อ ตัวนี้นะครับ ลำมะขวิดนะ ครับ หอมเลยนะ แล้วก็มีบัตเตอร์ด้วยนะครับ สูตร โดยเฉพาะของ <laughs> ของปลากระป๋องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองมาติดตามชมครับว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ กับคลิปนี้นะครับ ใช่ โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห ตัวสวยเลย โอ้ ปลานิลตัวที่สองนะ ดึงเลย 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 <laughs> โอ้ ตัวสวยเลย ฮะ อยู่ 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 สองตัว
นิ่งเลย กินแล้วนิ่ง
อ่า นี่นะ
อุ๊ย
เอา เอา หลุด
มันโดนมา
ตัวแรกของผมนะ นี่ เอากลับนะ ตัวเหลืองเลย
ไม่เอามันดึงมันนี่เลย
สู้ดีเหลือเกิน อีกตัวครับ มือขึ้น มือขึ้น สร้อยนะ เอาไปหมกนะ นะ ตระกูลเดียวกับปลาตะเพียนนะครับ ตัวประมาณมันจะประมาณขนาดนี้นะตัวเต็มที่อาจจะใหญ่กว่านี้ได้อีกหน่อย ไส้เดือนนะครับ โอ้ยดังตึ๊ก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  ดูครับหมอตะกรับนะดูตัวครับ อืม นี่ฮะ โอ้ขโมยเหยื่อ ตัวนี้ต้องเอานะฮะจริงๆไม่อยากเอาเลยแต่ว่ามันเกี่ยวขึ้นหัวเลยนะ หมอตะกรับกินเหยื่อลำขนมปังนะ อืมโอ้นึกว่าใหญ่ <laughs> หมอตะกรับน้อยแล้วครับ ดีจริงๆไซส์นี้เยอะมากครับ ไซส์คัดคาบขวดนม เดี๋ยวแล้วเป็นปลาเนื้อดีนะครับถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อยก็จะดีมากเลย อ่าหนีปลาหมอตะกรับก็มาเจอหมอกลับอีกแล้ว ตัวพอๆกันหมดเลยนะที่นี่ นี่ครับ โอ้นี่ก็ปลานิลนะตามหาปลานิลนะ นี่นะครับปลาหมอตะกรับ ตัวเหลืองเลย มานู่นแล้วครับ มาแล้ว ปล่อยเลย <laughs> โอ้นี่เอาเอาโหหล่นไอ้นี่พอดี <laughs> แสดงว่าอย่าเออ ฮะ
ข้างหน้าเรือ
ปี๊ดเลยล่ะ
กินแรง
โอ้สวยเออตัวสวย นี่ครับไปตก <laughs> ตรงนู้นตรงนี้วิ่งนะได้ยินเสียงรอกรีบมาเลย ตัวสวยเลยครับโอเค ขึ้นไปอืม โอเคครับ ปลาอะไรปลาอะไร
กินแปลก
นี่ไงครับไอ้หมอกลับ <laughs> โอ้โหได้นี้เล็ก โอ้ แล้วก็ปลาใหญ่ครับนี่นะ ใหญ่หัวนิ้วโป้งหน่อยครับไป นี่ครับ โอ้ นี่ก็เล็กเกินนะ อืม นี่ยังจะกินได้ อ่า มานู่นแล้วครับ มาแล้ว สงสัยต้องเก็บแล้วชาติตรงนี้รู้สึกว่าจะมาหาเราแล้ว เออ มาแล้วครับนะ คลิปสั้นๆนะครับ โอเคนะครับก็ได้นิลใหญ่มา เขื่องๆสามสี่ตัวนะ กับสองชั่วโมงกว่าๆสามชั่วโมงนะ โอเคอยู่นะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับปลา กะ ป๋อง fishing นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ